แคนาเดียนชาวแคนาดาเฟรนช์ฝรั่งเศสอเมริกันชาวอเมริกันจชนชาวจีนออสเตรเลียชาวออสเตรเลียอังกฤษแบบ A xin chào các bạn trẻ. คอมมิชชั่ิอะไรที่อเรปนักเปนชาออสเตรเลียเเป็นชาวออสเตรเลียเชีฟอนมาจากที่ไหนชีฟออสเตรเลียมาจากประเทศออสเตรเลียวอนตาชีดูเอทำอาชีพอะไรชีดอ่ะเรเปินคนมหอง